นะครับ วิธีที่สองนะครับอ่ะ step หนึ่งครับ step หนึ่ง มุมแย้งโตเท่ากัน มุมแย้งที่ครูพูดถึงคือตัวนี้เจ้าร้อยสิบหกตัวนี้นะครับ เจ้ามุมร้อยสิบหกนี่นะ ร้อยสิบหกตัวนี้นะครับ มันจะแย้งอยู่กับมุมตรงนี้ครับ เอาสีอะไรดี นี่ครับ แย้งอยู่กับมุมนี้นะครับ นะอ่ะ เพราะฉะนั้นนะ ใครดูไม่ออกบ้างว่าสองมุมนี้เป็นมุมแย้ง ที่ครูใส่ไฮไลท์สีเขียว ดูออกยังว่าเป็นมุมแย้งกัน เออ โอเค เพราะฉะนั้นนะ ซี จี เอฟ ซี จี เอฟ มุมนี้นะ ซี จี เอฟ นะ ซี จี เอฟ จึงไปเท่ากับ บี เอฟ จี เท่ากับหนึ่งร้อยสิบหกองศา นะครับ อ่ะนี่ลูกดูนะ จากนี้ถึงนี่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ แต่ถ้าวัดมาถึงแค่นี้มันห้าสิบหก งั้นช่วงที่เหลือตรงนี้ครับ มุมตรงนี้ครับ ก็คือผลต่างของหนึ่งร้อยสิบหกกับห้าสิบหกนั่นเองครับ ดูออกยังลูก หาได้จากการเอาหนึ่งร้อยสิบหกลบห้าสิบหกนะครับ อืม อืม เพราะฉะนั้น step สองนะครับ มุมเอ่อ เอส จี เอฟ จึงเท่ากับ เอาหนึ่งร้อยสิบหกตั้ง ลบด้วยห้าสิบหก งั้น เอส จี เอฟ เลยได้หกสิบ โอเคครูไล่ทีละ step ให้ดูเนาะ เอาละครับจะเสร็จแล้วครับ นี่ อันนี้ได้มาจาก step สองนะหกสิบองศาเนาะ แล้วก็มุมที่เราต้องการครับอยู่นี่ครับ step สาม step สุดท้ายละ มุมภายในรูปสามเหลี่ยม มุมภายในรูปสามเหลี่ยม ต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะ ผู้สมมุติให้ อ่ะไม่สมมุติอ่ะเอาเลยเอาชื่อนี้แหละ เขาให้หาขนาดของ เอช เอฟ จี นะครับ เอช เอฟ จี ไปบวกกับ อันนี้มุมที่หนึ่งนะ มุมที่สองคือเก้าสิบตัวนี้ เอ่อไปบวกกับเก้าสิบ บวกองศาเก้าสิบแล้วก็ไปบวกกับมุมหกสิบ จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้นะครับ งั้น เอช เอฟ จี บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เอช เอฟ จี เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยห้าสิบ เอช เอฟ จี จึงเท่ากับสามสิบ